แพงไว้เห็นความไม่ทานทอด จิตใจอย่าโลภเลี้ยวทำมันให้ซื่อตรง
เสียงไรพี่น้องม่วนบ่แม่ข่อยลำให้ฟัง
คันมันมีของล้นเงินคำล้นคือมาตามุดหมดเมียนตายแล้วสิบ่เห็น ของอยู่พ่อเว้นนั้นกินดินพอแต่ยังคือเก่า
พาหลาน พาลูกห่อข้าวต้มไปวัด
องค์ลูกเต้าก็หันหลัง เมียก็ตั้งทุกแห่งปากหอดพ่อหอดแม่หอดผัวหอดเมีย ตายเป็นผีหนีเป็นเพิ่นไผสิอื่นใส่เจ้าเศร้าถอนอย่าคะนิ่งจังว่าคำจริงนั้นพระโคดมเพิ่นสังเกต ให้สังเกตดูเพียนเลี้ยนแล้วหินตองมีเขาของอย่าแพงไว้เห็นความให้ทานทอด
ม่วนบ่พี่น้อง
จิตใจอย่าโลภเลี้ยวทำมันให้ซื่อตรง คันมันมีของล้นล้นคำล้นคืออาถ้ามุดหมดเมียนตายแล้วสิบ่เห็น ของอยู่ผ้าเว้นนั้นกินดินพันยังคือเก่า ฝูงลูกเต้าก็หันหลัง เมียก็ตั้งทุกแห่งปากหอดพ่อหอดแม่หอดผัวหอดเมีย ตายเป็นผีหนีเป็นเพิ่นไปสิอื่นใส่เจ้าเศร้าถอน อย่าคะนิ่ง จังว่าคำจริงนั้นพระโคดมเพิ่นกับเพศให้สังเกตดูเพียนเลี้ยนแล้วให้หินตอง มีของของอย่าเพ่งไว้เห็นความไม่ทานทอด จิตใจอย่าโลภเลี้ยวทำมันให้ซื่อตรง
ม่วนบ่พี่น้อง
คันมันมีของล้นเงินคำล้นคือมาถ้าหมดหมดเมียนตายแล้วสิบ่เห็น ของอยู่ผ้าเว้นนั้นกินดินพันยังคือเก่า
ส่วนเพิ่นห่อข้าวต้ม
ฝูงลูกเขาก็หันหลัง
ห่อ
เมียก็ตั้งทุกแห่งปากหอดพ่อหอดแม่หอดผัวหอดเมียตายเป็นผีหนีเป็นเพิ่นไผสิอื่นใส่เจ้าเศร้าถอน อย่าคะนิ่ง จังว่าคำ
อย่าคะนิ่ง
<laughs> จังว่าคำจริงนั้น
ม่วนบ่พี่น้อง